โรงเรียนบ้านท่ามะเฟือง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี มีข้าราชการจำนวน สิบ คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านท่ามะเฟืองมีนโยบายการอ่านออกเขียนได้ดังนี้
โรงเรียนบ้านท่ามะเฟืองจะต้องอ่านออกเขียนได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามที่นโยบายเนี่ยเราได้ให้กับผู้ปกครองตั้งแต่ต้นปีการศึกษาแล้วก็ให้กับคุณครูทุกคนสำหรับแล้วก็จะมีการทำเหมือน เอ็ม โอ ยู กันระหว่างห้องเรียนว่าเด็กเนี่ยจะต้องอ่านออกเขียนได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยกเว้นเด็กพิเศษก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีการเหมือนว่าประเมินการอ่านของเด็ก เพื่อพอประเมินการอ่านของเด็กเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาคัดแยกเด็กออก คัดกรองเด็กออกนะคะ เป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย แล้วก็ อืม ดูว่าปัญหาที่เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ย ให้คุณครูแต่ละท่านเนี่ยเหมือนทำวิจัยนะคะ แต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยทำวิจัยมาว่าปัญหาที่พบเนี่ยคือที่เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ พอเราได้วิจัยมาแล้วได้การคัดกรองมาเบื้องต้นเนี่ยนะคะ เราก็จะมาทำเป็นแผน จะทำแผนพัฒนานะคะ เป็นรายบุคคล
ครูผู้สอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง นางสาวปริศนามูลศาลา เอกการประถมศึกษา มีประสบการณ์การสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ปี
จะ ในภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการสอนการอ่านการเขียน ในเรื่องของคำที่ไม่มีตัวสะกด ก็จะใช้เป็นแบบฝึกอ่านนะคะควบคู่ไปกับหนังสือแบบแบบเรียนของ บี บี แอล แล้วก็มีการใช้สื่อบัตรภาพบัตรคำ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของ YouTube ที่คุณครูเขาได้ทำไว้แล้วก็นำมาใช้ในการเรียนการสอน ส่วนภาคเรียนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการอ่านคำที่มีตัวสะกด ก็ ส่วนในเรื่องของ พฤติกรรมของนักเรียนในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการอ่านนะคะก็คุณครูก็ จากที่ ในการเรียนการสอนจะพบว่ามีนักเรียนบางคนเนี่ยคุณครูแล้วก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยคุณครูก็จะ ติดต่อกับผู้ปกครองแล้วก็สอบถามนะคะแล้วก็ทำเป็นงานวิจัยการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนก็คือนักเรียนก็จะเริ่มอ่านหนังสือได้ดีขึ้นแล้วก็สระอะไรที่คุณครูสอนไปก็จะเริ่มพัฒนาขึ้น มองเห็นได้ชัด
การจัดการเรียนรู้ของคุณครู การนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูใช้การเล่านิทาน เพื่อนำเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน
เดินร้องเพลงละลาละลาละลาแล้วก็ เดินหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาไม่สนใจแขนเลยเดินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยสุดท้ายไป สะดุดกับก้อนหิน
หลังจากการเล่านิทานเพื่อนำเข้าสู่บทเรียนของคุณครู คุณครูใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้ในการสอนอ่านคำให้กับนักเรียน
มาดูคำว่านก อันนี้คือชื่อใครนก นอโอ นกใช่ไหม อ่าส่วนอันนี้เป็นสระ เรามองเห็นสระในนี้ไหม ไม่ ไม่เห็น ไม่เห็นเลย แสดงว่ามันไม่มีสระใช่ไหม ใช่ เพราะว่ามันไม่มีสระหน้าตาเป็นแบบนี้ ใช่ไหมใช่ แล้วสระโอ อยู่คู่กับสระโอหน้าตาเหมือนกันใช่ไหม สระโอเป็นสระเสียงสั้นเพราะว่ามันมันอยู่ข้างหน้านี้มันจะคู่กันนะเป็นแฟนกันสั้นยาวสั้นยาวอันนี้คือสระโอนี่คือสระโอ สะกดนะเราจะสะกดแบบนี้ ก โอ บ กอ่าเก่งมากอ่ะตอนนี้ลองลองช่วยครูสะกดดิ แทมแทม สะกดเราจะสะกดแบบนี้ตัวหน้า สระแล้วก็
จากกระบวนการการจัดการเรียนรู้ของคุณครู เราจะเห็นได้ว่าคุณครูมีการนำสื่อ เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้คุณครูยังมีการใช้เทคนิคของเกม เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning
ตอนนี้ในบัตรคำของครู นะครูจะให้นักเรียนเล่นเกม เลย เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวใครได้ อ่า
เพื่อเป็นการเน้นย้ำซ้ำทวน คุณครูมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกอ่านตามแบบฝึกบนกระดานที่คุณครูจัดทำขึ้น คุณครูใช้วิธีการอ่านนำและให้นักเรียนอ่านตามด้วยตัวเอง
อันนี้เป็นพยัญชนะต้น อันนี้เป็นตัวสะกดอ่ะ คอโอบอค
หลังจากกระบวนการเรียนรู้เสร็จสิ้นคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึก เพื่อเป็นการวัดและประเมินผลนักเรียนในขั้นต้น
เรียนทำแบบฝึกนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ในขั้นตอนสุดท้าย คุณครูให้นักเรียนอ่านเป็นรายบุคคล เพื่อเป็นการตรวจสอบและประเมินผลนักเรียน
รอโอรอชม หอโอนอคน ค้นหออาหาค้นหา รอเอือเรือจอโอมอจมเรือจม
นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนของครู โรงเรียนบ้านท่ามะเฟือง ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากผู้ปกครองในการพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน
คืออ่าน้องก็เนี่ยคือไปโรงเรียนกลับมาคือน้องก็จะมีการบ้านตลอด คือแม่ตอนเย็นมานะแม่จะถามน้องตลอดว่าน้องมีการบ้านไหมน้องก็จะบอกว่าน้องมีน้องก็จะกลับมาอ่านถ้าแม่ไม่ว่างเขาก็จะอ่านกับพ่อ คือทุกวันนะน้องต้องมีน้องการอ่านทุกวันอย่างน้อยคือสองหน้าน้องต้องอ่านอ่านให้แม่ฟังทุกวัน ก็แต่น้องก็อ่านเก่งแล้วคือน้องอ่านได้พอพ่อเข้ามาก็จะอ่านใหม่ตลอด คือก็เก่งค่ะอ่านคืออ่านใช้ได้อ่านถูกตลอดอะค่ะ
โอจะอ่านหนังสือตอนช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์น่าจะอ่านช่วงเช้าค่ะ ได้ค่ะได้ทุกอย่างแล้วอ่านก็ได้เขียนก็ได้ค่ะก็ฝากว่าให้สนใจลูกนิดนึงโทรศัพท์ก็ให้เบาๆหน่อย ให้ลูกแบบสนใจหนังสือมากกว่าโทรศัพท์เงี้ยค่ะ
การถอดบทเรียน โรงเรียนบ้านท่ามะเฟือง ในการพัฒนาการอ่านและการเขียน ที่ประสบความสำเร็จ เกิดจากความร่วมมือจากทุกส่วนที่พร้อมให้การส่งเสริมและสนับสนุน ตามบริบทหน้าที่ของตนเอง ผู้บริหารบริหารจัดการอย่างมีธรรมาภิบาล คณะครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาและแก้ไขปัญหา ตลอดจนการได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ทำให้โรงเรียนบ้านท่ามะเฟือง เป็นโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการพัฒนาการอ่านและการเขียน